สวัสดีค่ะ อาลัย "จักรพันธุ์ ยมจินดา" อดีตผู้ประกาศข่าวชื่อดังเสียชีวิต สุดอาลัย "จักรพันธุ์ ยมจินดา" อดีตผู้ประกาศข่าวชื่อดังเสียชีวิต ลูกโพสต์แจ้งข่าว การจากไปของอดีตผู้ประกาศข่าวชื่อดังและอดีตนักการเมือง วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สุดเศร้า จักรพันธุ์ ยมจินดา อดีตนักการเมืองและอดีตผู้ประกาศข่าวชื่อดังเสียชีวิตแล้ว โดยลูกสาวโพสต์แจ้งข่าวการจากไปของคุณพ่อ ขณะที่มีคนเข้าไปร่วมไว้อาลัยจำนวนมาก บนเฟซบุ๊กของลูกสาวจักรพันธุ์ ยมจินดาโพสต์ข้อความว่า พ่อ นายจักรพันธุ์ ยมจินดาจากไปอย่างสงบ ณ โรงพยาบาลศิริราชเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อายุ เจ็ดสิบ ปี หนึ่ง เดือน สำหรับนายจักรพันธุ์ ยมจินดาเป็นผู้ประกาศข่าว ซึ่งมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักจากการทำงานเป็นฝ่ายข่าว สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดในช่วงปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และเป็นอดีตกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานโทรทัศน์ และอดีตรักษาการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ รวมถึงรองประธานกรรมการคนที่สองของบริษัท อสมท จำกัดมหาชน เคยได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกชั้นสูงสุด มหาปรมาภรณ์ช้างเผือก มปช พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศ ยิ่งมงกุฎไทยชั้นสูงสุด มหาวชิรมงกุฎ มวม ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ขอบคุณทีนิวค่ะ